สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จาตุรงค์การเกษตรครับเดี๋ยวจะให้ดู หลายๆรอบนะครับ ยังอยู่ที่หน่วยหนึ่งอยู่นะครับ หน่วยหนึ่งประสบการณ์สูงครับ มีแต่มือ คนขับ รถตัดตัดอ้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็จะนะครับพี่โชเฟอร์คน ช่วยเกียร์รถครับ <laughs> ต้องต้องช่วยไอ้ส้มครับไม่งั้นมันเข้าร่องลำบากครับ
จักโมงจะงามเลย
มันเสียมันไปสามกว่าแล้วครับ เดี๋ยวก็เลิกงานแล้วมั้ง แต่ว่ามันได้งานเร็วอีหลี น้ำนี่เติมบ่ทันเลยแหละ
อืม
พยวิทย์แล่นจนหัวซัก <laughs> สอง รถน้ำคันเดียวเดี๋ยววิ่งไม่ทันแล้วครับนู่นครับนะครับมันเข้าไปพ่นแล้วครับนะครับนะครับ
คน
ครับ ขั้นเมนครบขั้นเมนซื้อมาอีกเนี่ยโอ้ย
ว่าเสื้ออีกสองขั้นเราจะ
เออ
เอาโหลหนึ่งให้เป็นโหล
เออให้มันเป็นโลพอดี
อืม
นะครับปีหน้าน่าจะเข้าประจำการอีกสองคันนะครับ เพราะว่าเห็นประสิทธิภาพมันแล้ว
เบอร์แม่
สวัสดีครับ
จ้า
<laughs> นะครับผมไม่รู้จักหรอกครับ <laughs> แต่เขารู้ แต่น่ารู้จัก นะครับ ฟองจะเยอะหน่อยนะครับ นะครับ
เขาโทรว่าทางยัดเสียเขาโทรเราบอกสอนมาเสียเขาบอกสอนมา
วิ่งเร็วครับ
รถน้อยไปดึงกันหรอมันบ่ เออ จะได้ของไปเราอ้อยครับ
นะครับเขาก็จะเข้าร่องอ้อยแล้วก็พ่นเข้าไปใน
ไปก็ไม่ได้ดึงแห้งหรอก
ในในร่องอ้อยนะครับ
จะรวยรวยโอ้ย มันจะว่า สอนเพิ่มสิมาขอไปดึงเสร็จแล้วขอมาแล้วคนพอดี เขาบอกมาสิเขายังไปใช้แต่เขาว่า
เห็นไปดึงขึ้นแล้วเขาดึงรถขึ้นแล้วเขาเขาก็ไม่อีก เขาข้างอีกด้วย
ไป
เออ
ดึงแล้วกลับมาอีก
เขาข้างอีกเขาข้างโอ้โหเลย มันครับ
อันนี้แผนกคนครับ เดี๋ยวตัวยามันจะนอนก้นไปหมดนะครับมันก็ ต้องต้องคนคนให้มันเข้ากัน ตัวยาจะได้ซึม จะได้ใช้เต็มประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวไปดูในร่องมันสักเล็กน้อยนะครับ เขาก็จะโผล่ออกมาอย่างนี้แหละครับ เห็นไหมครับเห็นฝุ่นเห็นเป็นฝอยๆนั่นแหละครับที่เขาจะพ่นอย่างนั้นแหละครับเข้าไปในร่องอ้อยนะครับ น่าจะเสร็จแล้วล่ะครับวันนี้ครับ แปลงนี้ เนี่ยนะครับ มฤตยูส้มครับขณะนี้ท่านกำลังรับชม กระบวนงานที่เรียกว่าฉีดยาพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ เดี๋ยวเขาดูครับมันจะโผล่มาตรงไหนครับ สุดลูกหูลูกตาก็มีแต่ไร่อ้อยแหละครับ เป็นพืชเศรษฐกิจหลักที่ค้ำจุนนะครับและก็ รายได้สร้างรายได้ให้กับ ประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ เราก็ดำรงตนอยู่ได้ด้วยรายได้จากนี่แหละครับ มันเป็น มันเป็นอาชีพหลักของเรานะครับ มันก็เหมือนยางพาราที่ภาคใต้นั่นนะครับ เราก็ ถ่ายทอดนะครับ จากรุ่นสู่รุ่นจากยุคสู่ยุคนะครับจากยุคเริ่มแรกที่ใช้ควายนะครับ เราก็ ประยุกต์เรื่อยมานะครับก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาให้ชาวไร่ได้ใช้นะครับอย่างพวกเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ เป็นรถไถเป็นอะไรนะครับเนี่ยนะครับ นะครับ แต่ก่อนก็มีนะครับแต่ว่ามันเป็นรถมือสองนะครับสมัยเมื่อสี่สิบ ผมยังทันอยู่นะครับเมื่อสามสิบปีที่แล้วผมเห็นอยู่นะครับก็เพิ่งมามีมีก็สั่งเข้ามาประจำการก็เพิ่งมี มีล่าสุดนี่นะครับของสยามคูโบต้าแล้วมันก็มีรถโย่งครับรถโย่ง รถโย่งที่ใช้แต่ว่าหลังๆน่าจะน่าจะเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วครับใช้สำหรับใน อ่า ไร่อ้อยที่สูงนะครับ คือไร่นี้มีมีมีเครื่องไม้เครื่องมือ นะครับครบหมดทุกอย่างนะครับทุกช่วงอายุนะครับ อย่างไร่ของเราเนี่ยนะครับมันมันไม่ไม่ไม่ใหญ่ๆนะครับมันไม่ได้โตใหญ่โตอะไรก็ทำเหมือน เอส เอ็ม อี นะครับ ก็ไม่ไม่ไม่มีแต่รถตัดอ้อยแหละครับ ว่ามัน ไม่คุ้มนะครับที่จะซื้อมาใช้นะครับ ถ้าใช้รถตัดอ้อยนี่ต้องเป็นหมื่นตันแล้วครับถึงจะจุดถึงจะเป็นจุดคุ้มทุนนะครับ รายได้มันไม่ไม่พอที่จะเลี้ยงมันนะครับ จะไปรับจ้างก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ นี่ครับคล่องตัวแล้วนะครับคล่องตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะครับวันนี้ มันจะขยับไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่างต่อเนื่องครับสวัสดีครับ